ที่เขาติดดอกนั้นไม่มีฝนเลยครับเนาะปีที่แล้วฝนไปตกช่วงเราเลยครับเนาะทุกต้นเลยครับผม มาให้แล้วครับผมก็เลย มาหว่านปุ๋ยบำรุงดอกบำรุงดอกให้เขาหน่อยครับผม นี่ครับเนาะก็กำลังติดดอกให้ได้กินเยอะมากน้อยขนาดไหนครับผมมาลุ้นกันนะครับผม ตรงที่เขาติดดอกนั้น ไม่มีฝนเลยครับเนาะปีที่แล้วฝนไปตกช่วง เดือนกันยานะครับผมแต่ปีนี้ฝนมาไวนะครับผมเนาะ พฤษภาปุ๊บฝนก็มาเลยครับผมเนาะก็ ไม่รู้ว่าปีนี้จะได้แต่ว่า ติดดอกเยอะ แต่ไม่รู้ว่าจะติดลูกให้เราเยอะหรือเปล่าครับผม <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับผมเนาะเราวันนี้ว่าจะมาครับผมแต่ก็ไม่ ติดทุกดอกหรอกครับผมเนาะก็ ติดกี่ลูกก็เอาครับผม <laughs> เนาะก็ เลยถือโอกาสว่าจะมาหว่านปุ๋ย ให้น้อยนาสักหน่อยครับผมเพราะช่วงนี้ พอได้น้ำฝนเขาก็ ถ้าฝนตก ดีๆครับผมเนาะขอต้นหนึ่งสัก20ลูกก็พอครับผมเนาะ <laughs> ต้นหนึ่ง20ลูกก็พอนะครับผมเนาะก็ลองคูณไปดูครับผมเนาะมี150ต้นต้องให้อาหารเสริมเขาบ้างครับผม หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรไว้แต่เราก็ต้องใส่ ปุ๋ยเคมีเพื่อที่จะบำรุงเขา ถ้าฝนตก ดีๆครับผมเนาะ ต้นละ20ลูกครับผม <laughs> คูณเอานะครับเนาะคูณเอาครับผม ก็ได้กินเยอะมากน้อยขนาดไหนครับผมมาลุ้นกันนะครับผม ก็ได้กินเยอะมากน้อยขนาดไหนครับผมมาลุ้นกันนะครับผม ตรงที่เขาติดดอกนั้น ไม่มีฝนเลยครับเนาะปีที่แล้วฝนไปตกช่วงยังไงก็ได้กินนะครับผมเนาะ โอเคครับเดี๋ยวจะหว่านปุ๋ยหน่อยครับผมรอ ลูกให้เราเยอะหรือเปล่าครับผมเนาะ กินเยอะกินน้อยยังไงครับผมเนาะแต่เราก็บำรุงเขาสักหน่อย <laughs> ว่า ติดดอกเยอะ แต่ไม่รู้ว่าจะติดลูกให้เราเยอะหรือเปล่าครับผม <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับผมเนาะเราวันนี้ว่าจะมาเริ่มติดดอกมาให้แล้วครับผม ปีนี้ฝนมาไวนะครับผมก็ น้อยนาก็เริ่ม ติดดอกมากินเยอะกินน้อยยังไงครับผมเนาะแต่เราก็บำรุงเขาสักหน่อย <laughs> ถ้าฝนตก ดีๆครับผมเนาะเดือนกันยานะครับผมแต่ปีนี้ฝนมาไวนะครับผมเนาะ พฤษภาปุ๊บฝนก็มาเลยครับผมเนาะก็ ไม่รู้ว่าปีนี้จะได้ เดือนกันยานะครับผมแต่ปีนี้ฝนมาไวนะครับผมเนาะ พฤษภาปุ๊บฝนก็มาเลยครับผมเนาะก็ ไม่รู้ว่าปีนี้จะได้ ยังไงก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามารับชมเร็วเป็นกำลังใจให้นะครับ นี่ครับผมเนาะ บางต้นนี่ ดอกเต็มกิ่งเลยครับผมเนาะ <laughs> ถ้าติด ทุกดอกเนี่ยโหกิ่งหักแน่นอนเนาะก็ เลยถือโอกาสว่าจะมาหว่านปุ๋ย ให้น้อยนาสักหน่อยครับผมเพราะช่วงนี้ พอได้น้ำฝนเขาก็ เนาะก็ ลุ้นกันครับผมมาลุ้นกันว่า เขาจะ ติดดอกให้เรา แล้วเนี่ยเขาจะติดลูกให้เราเนาะก็ ลุ้นกันครับผมมาลุ้นกันว่า เขาจะ ติดดอกให้เรา แล้วเนี่ยเขาจะติดลูกให้เรา ปีที่แล้วไม่ค่อยได้กินครับผมเนาะปีที่แล้วแล้งนะครับผมฝนแล้งมากๆเลย ช่วง ปีนี้ติดดอกเยอะมากครับผมเพราะว่าฝนมาไวนะครับผมเนาะ ถ้าฝนตก ดีๆครับผมมาให้แล้วครับผมก็เลย มาหว่านปุ๋ยบำรุงดอกบำรุงดอกให้เขาหน่อยครับผม นี่ครับเนาะก็กำลังติดดอกให้เริ่มติดดอกมาให้แล้วครับผม ปีนี้ฝนมาไวนะครับผมก็ น้อยนาก็เริ่ม ติดดอกมานะครับผมเนาะก็ รอดูว่าเขาจะติด ขอต้นหนึ่งสัก20ลูกก็พอครับผมเนาะ <laughs> ต้นหนึ่ง20ลูกก็พอนะครับผมเนาะก็ลองคูณไปดูครับผมเนาะมี150ต้นนี่ครับผมเนาะ บางต้นนี่ ดอกเต็มกิ่งเลยครับผมเนาะ <laughs> ถ้าติด ทุกดอกเนี่ยโหกิ่งหักแน่นอนมาให้แล้วครับผมก็เลย มาหว่านปุ๋ยบำรุงดอกบำรุงดอกให้เขาหน่อยครับผม นี่ครับเนาะก็กำลังติดดอกให้ขอส่งกำลังแรงใจให้พี่ๆน้องๆทุกคนเหมือนกันครับคลิปนี้ก็ขอจบ เท่านี้ครับผมขอบคุณนะครับ ต้องให้อาหารเสริมเขาบ้างครับผม หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรไว้แต่เราก็ต้องใส่ ปุ๋ยเคมีเพื่อที่จะบำรุงเขาฝน <laughs> เห็นเมฆมืดๆมานะครับผมเนาะมาหว่านไว้ รอบกกครับผม หว่านปุ๋ยเสร็จแล้วครับผมก็ พามาดูดอกน้อยนาต่อครับผม <laughs> ขอส่งกำลังแรงใจให้พี่ๆน้องๆทุกคนเหมือนกันครับคลิปนี้ก็ขอจบ เท่านี้ครับผมขอบคุณนะครับ ขอต้นหนึ่งสัก20ลูกก็พอครับผมเนาะ <laughs> ต้นหนึ่ง20ลูกก็พอนะครับผมเนาะก็ลองคูณไปดูครับผมเนาะมี150ต้นนะครับผมเนาะก็ รอดูว่าเขาจะติด มาให้แล้วครับผมก็เลย มาหว่านปุ๋ยบำรุงดอกบำรุงดอกให้เขาหน่อยครับผม นี่ครับเนาะก็กำลังติดดอกให้เริ่มติดดอกมาให้แล้วครับผม ปีนี้ฝนมาไวนะครับผมก็ น้อยนาก็เริ่ม ติดดอกมา ปีนี้ติดดอกเยอะมากครับผมเพราะว่าฝนมาไวนะครับผมเนาะหว่านปุ๋ยเสร็จแล้วครับผมก็ พามาดูดอกน้อยนาต่อครับผม <laughs> เนาะก็ ลุ้นกันครับผมมาลุ้นกันว่า เขาจะ ติดดอกให้เรา แล้วเนี่ยเขาจะติดลูกให้เราที่เขาติดดอกนั้น ไม่มีฝนเลยครับเนาะปีที่แล้วฝนไปตกช่วง ยังไงก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามารับชมเร็วเป็นกำลังใจให้นะครับขอต้นหนึ่งสัก20ลูกก็พอครับผมเนาะ <laughs> ต้นหนึ่ง20ลูกก็พอนะครับผมเนาะก็ลองคูณไปดูครับผมเนาะมี150ต้น ถ้าฝนตก ดีๆครับผมเนาะเดือนกันยานะครับผมแต่ปีนี้ฝนมาไวนะครับผมเนาะ พฤษภาปุ๊บฝนก็มาเลยครับผมเนาะก็ ไม่รู้ว่าปีนี้จะได้เนาะก็ ลุ้นกันครับผมมาลุ้นกันว่า เขาจะ ติดดอกให้เรา แล้วเนี่ยเขาจะติดลูกให้เราที่เขาติดดอกนั้น ไม่มีฝนเลยครับเนาะปีที่แล้วฝนไปตกช่วงก็ได้กินเยอะมากน้อยขนาดไหนครับผมมาลุ้นกันนะครับผม เริ่มติดดอกมาให้แล้วครับผม ปีนี้ฝนมาไวนะครับผมก็ น้อยหนาก็เริ่ม ติดดอกมาครับผมแต่ก็ไม่ ติดทุกดอกหรอกครับผมเนาะก็ ติดกี่ลูกก็เอาครับผม <laughs> เดือนกันยานะครับผมแต่ปีนี้ฝนมาไวนะครับผมเนาะ พฤษภาปุ๊บฝนก็มาเลยครับผมเนาะก็ ไม่รู้ว่าปีนี้จะได้ฝน <laughs> เห็นเมฆมืดๆมานะครับผมเนาะมาหว่านไว้